คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าขานจากชาวประมงไหม เรื่องที่เล่าต่อกันรุ่นสู่รุ่น ถึงสิ่งที่พวกเขาได้เห็นในท้องทะเลลึก เรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังวันนี้เกิดขึ้นที่ชลบุรี ท่ามกลางความมืดมิดของท้องทะเล คืนนั้นลมสงบ ดาวเต็มฟ้า ชาวประมงหลายชีวิตกำลังทอดแหปลา แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ท้องฟ้าสว่างวาบด้วยแสงประหลาด ไม่ใช่แสงจากดวงดาว ไม่ใช่แสงจากเรือลำอื่น แต่เป็นแสงสีเงินยวงที่ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ใกล้ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จากความมืดมิด เรือบินขนาดมหึมาปรากฏตัวเหนือผืนน้ำ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีร่องรอยของมนุษย์ ไม่แม้แต่สัญญาณไฟกระพริบ มันลอยคว้างอยู่เหนือเรือประมงเหล่านั้น เงียบสงัด ราวกับไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ หลายคนสาบานว่าเห็นสัญลักษณ์แปลกประหลาดบนลำตัวเรือ เป็นวงกลมซ้อนกันหลายชั้น คล้ายดวงตาที่กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ทันใดนั้น แสงสีขาวสว่างจ้าก็พุ่งลงมาจากเรือบิน ส่องตรงไปยังเรือประมงลำหนึ่ง ชาวประมงบนเรือลำนั้นกรีดร้องด้วยความตกใจ ก่อนที่แสงจะดับวูบลง และเรือบินลำนั้นก็หายวับไปกับตา ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง เช้าวันต่อมาเรือประมงลำนั้นกลับเข้าฝั่ง แต่ลูกเรือทุกคนกลับเงียบงัน ไม่พูดไม่จา ราวกับสูญเสียความทรงจำไปทั้งหมด มีเพียงกัปตันเรือเท่านั้นที่ยังคงพูดจาวกวน พร่ำเพ้อถึงแสงสีขาวและดวงตาที่จ้องมองเขา เขายังคงพูดซ้ำๆว่าพวกเขามาแล้ว พวกเขากำลังมา คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำทะเลสีครามแห่งนั้น บางสิ่งที่รอคอย บางสิ่งที่กำลังจะกลับมา บางครั้งความจริงก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิด และบางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นก็อาจจะอันตรายที่สุดก็เป็นได้